เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาอยู่กับช่อง Tomนิต พารวย นะ เมื่อวานนี้ โอเคบอเขาตัวแดงอยู่ด้วยครับถ้าไพ่บอตามเข้ากะนั่นแหละครับผมนะ เข้าแล้วก็หยุดถ้าเราไม่เข้าเราก็ต้องตามวันนี้มีฮานอยบวกลาวด้วยนะครับเป็นไงบ้าง เข้าตัวแดงนะ แต่ก็มาลุ้นกันอีกทีว่า วันนี้จะมาตัวแดงให้ไหม ก็แนะนำให้เข้ากลุ่มนะครับแนะนำให้ คนที่ติดตามชม Tomนิตก็ เข้ากลุ่มเลยครับเข้ากลุ่มไลน์ สวัสดีครับอันนี้ไลน์อันนี้อยู่ในไลน์นะครับในไลน์ก็มีสมาชิก100นิดๆ ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะมีล่าหุ้นให้นะถ้าใครที่อยู่ในไลน์มาอยู่ในไลน์กันเถอะครับ เมื่อวานนี้ออกตั้งแต่ลาวสตาร์เลยเนาะ90มันก็จะมีอยู่นะครับ9009เนาะเมื่อวานนี้ แล้วก็มันมาฮานอยเฉพาะกิจแล้วเนาะ04ครับ เกือบหลุดไปนะครับเมื่อวานเนี่ยอย่างไงก็สรุปผลก็คือ เมื่อวานเข้าอยู่นะครับในไลน์ก็จะมีให้ง่ายๆให้ดูง่ายๆเลยตัวแดง มี10ตัวเหมือนกัน แต่เราก็จะมีรูปให้ดูง่ายๆไม่ต้องมาดูใน YouTube ที่มัน ดู ใช้เวลาดูถ้าดูในเข้าไปในไลน์มันก็จะง่ายครับมีตัวเลขให้ดูเลยเมื่อวานก็สรุปผลก็โอเคเนาะ ในไลน์ดูในไลน์สรุปผลว่าเมื่อวานนี้เข้าตัวแดงด้วยครับตัวแดง36กว่าจะมาก็ VIP เลยครับแนวทางของ Tomนิตก็ต้อง ตามเนาะ ถ้าไม่เข้าก็ตามถ้าเข้าก็หยุดนั่นแหละครับ มาอยู่กันในไลน์ดีกว่าครับเดี๋ยวลง ID ไว้ครับผมใครจะเข้าก็ทักมาเลยครับ
เราจะมีการ ลงไว้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะว่า ID ไลน์มาไม่งั้นก็ พิมพ์เบอร์โทรแล้วก็ เพิ่มไลน์มันก็จะเข้าเป็นเพื่อนอัตโนมัตินะครับผมนะ ว่าใคร เข้า ID ไม่เป็นแล้วก็พิมพ์เบอร์โทรไว้ได้นะครับทักมาเลยครับถ้าเข้ากลุ่มนะครับผม แล้วเราไปเจอกันในกลุ่มในไลน์ครับนะวันนี้ รอลุ้นกันในกลุ่มในไลน์ตัวเน้น วันนี้เมื่อวานนี้เข้า ตัวแดง3663นะแล้วก็49
มันออก9449โอเคครับเข้าครับมาอยู่นะครับวันนี้มีลาวด้วย นะครับผมแล้วเราจะให้ดูใน กลุ่มในไลน์เราด้วยว่ามีการลงจริงครับเรามีล่าหุ้นให้ด้วยนะ มีล่าหุ้น ให้เล่นแต่ว่า ก็เลือกเล่นนั่นแหละครับเลือกเอา ชอบรูดก็จัดไป วันนี้ เราจะลงในไลน์กันเราไปเจอกันในไลน์นะครับนะ ผู้ใหญ่ขอลองให้ลงในไลน์ก่อน ถ้าใครอยากดูว่ามีเลขไหนบ้างก็ไปเจอกันในไลน์นะครับ เอาตัวกันไว้ก่อนเลย ตัวเด่นตัวเน้นเราไปเจอกันในไลน์ ID ไลน์มาครับใครจะเข้ากลุ่มนะ ทักมาจดเบอร์ไว้ครับเรามีการลงไว้ตั้งแต่ต้นแล้วก็ ช่วงท้ายด้วยนะ เอาตัวกันไปครับวันนี้นะ ฮานอยบวกลาววันนี้มี ก็หวังเป็นอย่างยิ่ง จะเข้าให้เรื่อยๆแต่คงไม่มีใครทำให้เข้าได้ตลอดแล้วก็ไม่มีใครทำให้หลุดได้ตลอด ฝากไว้ <laughs> กำลังใจกดไลค์กดแชร์ใครจะเข้ากลุ่ม ID ไลน์มาแล้วก็เบอร์มีเบอร์โทรด้วยนะครับไปเจอกันตัวเน้นตัวแดงเลขเด่น เจอกันในไลน์ครับ ตัวกันครับรอบนี้ วันฮานอยวันที่29สิงหาคม ตัวกัน3ตัว56 57 67โอเคครับ จัดไป สำหรับตัวกันตัวเด่นตัวเน้นเราไปเจอกันในไลน์ สำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมทักมาครับอย่าลืมกำลังใจมาครับอย่าลืมทักมาเจอกันในไลน์นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆอย่าลืมไปทำบุญทำทานด้วยนะครับผมนะ เท่านี้ครับ ผู้ใหญ่ขอลองมา ว่าให้ลงในไลน์เราก็นะลงบ้างในไลน์บ้างใน YouTube บ้างก็ติดตามรับชมไปกันยาวๆครับ